นายโรเจอร์ เรฮาเปล ชาวอเมริกันอายุ 63 ปี เข้าร้องทุกข์กับพันตำรวจเอกณรัชต์ เศวตนันท์ อธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ กระทรวงยุติธรรม และรายการสถานีประชาชนไทย PBS เมื่อวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมา เพื่อขอความช่วยเหลือ เพราะตอนนี้ตนเหมือนคนสิ้นเนื้อประดาตัว ไม่มีเงินไม่มีที่อยู่อาศัย ต้องขออาศัยอยู่ที่วัดเพิ่มธรรมจำเริญ ตำบลทรายขาว อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี โดยมีพระครูสุมุสุเทพ ชินวโรช่วยเหลือ นายโรเจอร์เล่าว่าได้เข้ามาอยู่ในประเทศไทยตั้งแต่ปี 2532 มาเปิดกิจการด้านอสังหาริมทรัพย์ โดยจดทะเบียนบริษัทชื่อ Earth 666 และบริษัท KGE ซึ่งเป็นบริษัทส่งออกตั้งอยู่ที่พัทยา แต่เนื่องจากตนเป็นชาวต่างชาติ จึงให้ภรรยาซึ่งเป็นคนไทย เป็นกรรมการบริษัทและดำเนินกิจการแทน ต่อมาปี 2550 ภรรยาคนดังกล่าวได้ทำการยักยอกทรัพย์ของบริษัทจำนวน 11 ล้านบาทไปให้กับญาติพี่น้อง จึงเข้าแจ้งความกับตำรวจ และตำรวจได้ออกหมายจับ แต่ภรรยาขอประกันตัวออกมา ขณะที่คดีอยู่ระหว่างการรอพิจารณาจากศาล ปรากฏว่าภรรยาได้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เสียชีวิต ทำให้มารดาของภรรยายื่นคำร้องขอเป็นผู้จัดการมรดก แต่ตนได้ยื่นคำร้องคัดค้าน ศาลจึงมีคำสั่งแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการมรดกร่วมกัน และมีการทำสัญญาประนีประนอมยอมความโดยมีข้อตกลงให้ทั้งสองฝ่ายนำทรัพย์สินออกขาย หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หาผู้ซื้อทรัพย์ได้ ก็ต้องแจ้งให้อีกฝ่ายรับทราบ แต่ปรากฏว่าขณะนี้ตนยังไม่ได้รับทรัพย์สินใดกลับคืน อีกทั้งการฟ้องร้องที่ผ่านมาตนไม่เข้าใจภาษาไทย จึงว่าจ้างทนายในราคา 3 ล้านบาท ให้เป็นผู้ดำเนินการทั้งหมด แต่ปรากฏว่าทนายความอาจทำให้เสียเปรียบทางด้านกฎหมาย โดยอาจไม่แปลภาษาให้เข้าใจอย่างเพียงพอ วันนี้นายโรเจอร์จึงเข้าขอความช่วยเหลือจากกรมคุ้มครองสิทธิ์และขอจัดตั้งทนายคนใหม่เพื่อสู้คดียักยอกทรัพย์สิน ซึ่งโรเจอร์ไม่มีความประสงค์ที่จะประนีประนอม แต่ต้องการทรัพย์สินที่ตนสร้างมาคืน รวมถึงต้องการเรียกร้องขอเป็นผู้ดูแลบุตรสาวที่เกิดจากภรรยาคนนี้ด้วยเช่นกัน
ท่านผู้ชมคะกรณีที่ชาวต่างชาติแจ้งร้องเรียนนะคะถูกอดีตภรรยายักยอกทรัพย์กว่า 40 ล้าน ซึ่งในขณะนี้อดีตภรรยาก็เสียชีวิตไปแล้วนะคะแต่ว่ามีเรื่องของมรดกที่จะต้องมาแก้ไขปัญหานะคะเพราะว่าตัวของชาวต่างชาติท่านนี้ทุกวันนี้ก็ต้องอาศัยอยู่กับวัดทีเดียวนะคะลำบากยากเย็นค่ะผู้ที่เกี่ยวข้องมาร่วมพูดคุยบนเวทีทั้งหมดนะคะ5ท่านด้วยกันนะคะซ้ายมือดิฉันท่านแรกก็คือคุณนงพรรุ่งเพชรวงศ์ค่ะเป็นผู้อำนวยการกองพิทักษ์สิทธิและเสรีภาพนะคะจากกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพค่ะท่านที่สองคุณกระเสมกันธมณีนะคะเป็นทนายความกองทุนยุติธรรมค่ะ ท่านที่3นะคะก็คือตัวคุณโรเจอร์เรฮาเปรนะคะเป็นชาวอเมริกาแล้วก็เป็นผู้เสียหายในเรื่องนี้ด้วยนะคะแล้วก็ท่านที่4นะคะนมัสการพระเดชพระคุณเจ้าท่านพระครูสมุสุเทพชินวโรนะคะท่านเจ้าวาดวัดเพิ่มธรรมจำเริญซึ่งคุณโรเจอร์ไปขอพึ่งบุญนะคะอยู่ที่วัดอยู่ในขณะนี้ด้วยแล้วก็สุดท้ายค่ะก็คือท่านอาจารย์เจษฎาอนุจารีกรรมการบริหารของสภาทนายความซึ่งจะมาช่วยพวกเราในวันนี้ด้วยสวัสดีทั้ง4ท่านนะคะสวัสดีค่ะค่ะแล้วก็ในห้องส่งนะคะยังมีในส่วนของทางเจ้าหน้าที่ของกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพมาด้วยเดี๋ยวจะมีน้องสุภาพรช่วยแปลภาษาอังกฤษในบางเรื่องนะคะแล้วก็ยังมีเพื่อนของคุณโรเจอร์ก็คือคุณจารุยาที่มารู้จักคุณโรเจอร์หลังจากที่คุณโรเจอร์ตกทุกข์แล้วนะฮะลำบากแล้วไม่ได้รู้จักตอนรวยมารู้จักตอนลำบากนะคะเอาละค่ะซึ่งต้องเรียนท่านผู้ชมทุกท่านนะคะว่าในการพูดคุยนี่คุณโรเจอร์ก็พอที่จะเข้าใจภาษาไทยนะคะเพราะอยู่เมืองไทยมา10 กว่าปีแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวจะมีบางช่วงที่แปลเป็นภาษาอังกฤษช่วยกันด้วยนะคะพระเดชพระคุณเจ้าท่านก็เชี่ยวชาญด้วยนะคะแต่อันดับแรกนะคะคุณต้องถามคุณโรเจอร์ก่อนเลยนะคะว่าตอนนี้คุณโรเจอร์อาศัยอยู่ที่วัดกับหลวง พ่อใช่ไหมคะ
I would like to ask, now you stay with the monk in the temple?
Yes, yes.
สิ่งที่คุณโรเจอร์อยากให้ช่วยเหลือมากที่สุดตอน นี้
With that you want to help, to get help, the most that you want to get help,
What?
First priority is to reunite my daughters.
what it is? สิ่งแรกเลยก็คือต้องการขอความให้มีการรวมตัวระหว่างลูกของเขาสองคน
ค่ะ
ให้ครอบครัวอบอุ่น
ก็คือตัวคุณโรเจอร์เนี่ยภรรยาคนแรกเนี่ยจะมีลูกสาวด้วยกันอายุประมาณ17
ก็จะครับ
ปี1คน แล้วก็สำหรับภรรยาคนที่สองก็มีลูกอีก1คนอายุประมาณ11 ปี
11 ปี
นะคนแรกนี่ก็อยู่กับคุณจารุยาซึ่งเป็นเพื่อนช่วยดูแลใช่ไหมคะหลวงพ่อ
ครับตอนนี้ ครับใช่
ค่ะส่วนคนที่สองก็อยู่กับทางคุณยาย
คุณยายครับ
ที่สุราษฎร์ธานี
ครับ
อยากให้พี่น้องมาอยู่ด้วยกัน
But if I might add, sometimes the way to get what we want is other things have to come first. So I am very pleased that we have such good counsel and such good support from our government protect our rights and our liberties.
ยังไง
ในส่วนนี้เดี๋ยวน้องสุภาพรนะฮะ
แต่จะแปลใช่ไหม
เชิญค่ะ
ค่ะคุณโรเจอร์ดีใจที่ได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐบาลที่ช่วยเรื่องสิทธิและเสรีภาพอะค่ะ
ค่ะ แล้วก็ในขณะเดียวกันประเด็นที่น่าสนใจนะฮะท่านผู้ชมก็คือคุณโรเจอร์ไม่ได้มุ่งหวังว่าอยากจะได้ขอมรดกคืนเป็นอันดับแรกนะถ้าเกิดพวกเราฟังสิ่งที่ต้องการมากที่สุดก็คืออยากให้ลูกมาอยู่ด้วยกัน
ครอบครัวอบอุ่น
นะอยากให้ครอบครัวอบอุ่นอันนี้เราก็รู้สึกสะท้อนใจเหมือนกันนะคะเพราะว่าคุณโรเจอร์ก็ยังรักแล้วก็ห่วงใยลูกถึงแม้ว่าจะเป็นน้องที่เกิดจากอดีตภรรยาก็ยังรักและก็อยากให้มาอยู่ด้วยนะคะคราวนี้ในแง่ของข้อกฎหมายนะคะอย่างที่บอกว่าทางคุณโรเจอร์ณขณะนี้นะคะท่านผู้ชมคดีความนี้ได้ขึ้นศาลแล้ว แล้วก็มีการประนีประนอมแล้วใช่ไหมคะอาจารย์เจตคะ แต่ว่าในเรื่องของการประนีประนอมเนี่ย โดยตัวคุณโรเจอร์เนี่ยคุณโรเจอร์เขามีความรู้สึกว่ายังไม่พอใจแล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเป็นประนีประนอมใช่ไหมคะหลวงพ่อ
The judge after final make the decision and you feel that not how about you feel about the judge did that?
The judge has a very difficult job. He can only decide on those things that come into his view. When what comes before the judge
จะช่วยแปลไหม
is the truth, the complete and the open truth, then he is in the best position to decide. Our judges are some of the finest in the world. They are selected because they have those qualities. I could not be a judge. I could not decide as they do. I'm glad they are.
อือฮึ ใช่ไหม
ผู้พิพากษา ตัดสินใจยากเพราะว่า มีความจำเป็นในการ ดูตามเนื้อหา ซึ่งตามเนื้อหาแล้วทางทนายความของคุณโรเจอร์คนเก่านี้จัดให้โดยที่คุณโรเจอร์ไม่รู้แต่ว่าทางผู้พิพากษาก็ต้องตัดสินไปตามสัญญาประนีประนอมยอมความนั้นค่ะ
ก็คือคุณโรเจอร์เองก็ไม่ได้มีความประสงค์ที่จะประนีประนอมอย่างที่ทางตัวทนายความคนเก่า
ทำให้ค่ะ
ของคุณโรเจอร์ได้ยื่นเรื่องให้นะคะคราวนี้คงต้องมาคุยกับทางกรมคุ้มครองสิทธิ์กันบ้างนะคะ หลายคนสงสัยนะที่ชมรายการอยู่เอ๊ะ ชาวต่างชาติขอความช่วยเหลือได้ด้วยใช่ไหม
ค่ะ
เขาไม่ใช่คนไทยแต่เขาขอใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้ด้วยเหรอคะท่านผอคะ
ค่ะได้ค่ะก็ขออนุญาตนะคะท่าน ผู้ชมทางบ้านทุกท่านเลยค่ะก็ขอโฆษณากรมคุ้มครองสิทธิ์นะคะก็นึกอะไรไม่ออกก็มาบอกกรมคุ้มครองสิทธิ์กันแล้วกันนะคะในกรมคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยนะคะเรานึกถึงในเรื่องของสิทธิมนุษยชนค่ะในเข้ามาในเมืองไทยแล้วเนี่ยค่ะเราจะต้องเอาสิทธิมนุษยชนเป็นตัวตั้งถ้าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมเขาได้ความเดือดร้อนนะคะก็มาบอกทางกรมคุ้มครองสิทธิ์ได้ก็จะมีการช่วยเหลือของกรมคุ้มครองสิทธิ์ทั้งการช่วยเหลือทางด้านการเงินเพื่อตกเป็นเหยื่อตกเป็นแพะใช่ไหมคะแล้วก็ยังมีการช่วยเหลือในเรื่องของทางกฎหมายอย่างเช่นท่านคุณโรเจอร์นี่แหละเราเรียกว่าการช่วยเหลือทางกฎหมาย
เราช่วยยังไง ค่ะ
ก็ทางคุณโรเจอร์เขาบอกว่าอันที่หนึ่งคือเขาก็บอกว่าขอให้ช่วยเขาหน่อยสิในเรื่องกรณีที่ ประเด็นแรกเลยคือลูกเขาอยากให้ลูกกลับคืนมาทีนี้คุณโรเจอร์ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับภรรยาท่านหาอดีตภรรยาที่เสียชีวิตลูกนั้นก็จะต้องเป็นลูกโดยชอบของภรรยาแต่ไม่ได้เป็นของพ่อ
อดีตภรรยา ของแม่
ของแม่ของพ่อวิธีการก็คือคุณโรเจอร์ก็จะต้องร้องขอต่อศาลเป็นพ่อผู้ปกครอง บุตรเป็นบุตรบิดาโดยชอบโดยกฎหมาย
ค่ะ
ในการนี้มันก็คงคุณแม่เข้ามายืนยันไม่อยู่แล้วก็คงจะต้องเป็นเรื่องของการพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ DNA อะไรเงี้ยค่ะ
ตรวจ DNA
ค่ะกรมคุ้มครองสิทธิ์ก็สนับสนุนค่ะสนับสนุนในค่าตรวจพิสูจน์นี้สนับสนุนทนายความที่จะไปยื่นร้องต่อศาลขอที่จะเป็นการ เป็นบุตรเป็นบิดาโดยชอบโดยกฎหมายค่ะในประเด็นค่ะเป็นทนายความให้นั่นกรมคุ้มครองสิทธิ์โดยกองทุนยุติธรรมนะคะก็จะจัดการนะส่วนในเรื่องที่คุณโรเจอร์อยากจะขอความเป็นธรรมกรณีทำสัญญาประนีประนอมไปโดยที่ไม่ได้
ค่ะ ทนายความ ค่ะ ค่ะ
คือคน
รู้ในรายละเอียดชัดเจน
รู้ในรายละเอียดนะคะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็ถ้ามองไปลึกๆแล้วคุณโรเจอร์เนี่ยค่ะตามที่หลักฐานที่คุณโรเจอร์มาแสดงกับเราบ้างนี่ก็คือมี statement เอาเงินมาจากต่างประเทศเอาเงินมา เยอะอยู่ค่ะก็เข้ามาในประเทศไทยเงินก้อนนี้คุณโรเจอร์ก็มาลงทุนโดยมี ภรรยาชาวไทยเนี่ยค่ะเป็นผู้ดูแลกิจการให้แล้วก็ไปยักยอกใส่ชื่อของตนเองสมดอันนี้คือคุณโรเจอร์ ให้ข้อเท็จจริงนั้นเราดูเอกสารแล้วก็มีมูลพอจะ เป็นอย่างนั้นค่ะตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้อง จัดทนายให้คุณโรเจอร์อีกเหมือนกันจะขอความกรุณาศาลขอเข้าไปใหม่ว่าศาลได้โปรดพิจารณาใหม่ได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะมันก็ศาลท่านก็มีแนวทางอยู่ค่ะมันก็มีข้อกรุณาในเรื่องนี้อยู่ค่ะ
ค่ะเข้าใจ
ก็ รายละเอียดของการต่อสู้หรือการที่จะช่วยเรื่องคดีเรามีทนายกองทุนยุติธรรมซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้คือท่านเกษมกษมณีเนี่ยค่ะท่านก็จะมาให้ข้อมูล
ได้
ไปอีกครั้งนะคะขอในเบื้องต้นเท่านี้ค่ะ
ค่ะแสดงว่า หลักๆ2อย่างด้วยกันหนึ่งก็คือเรื่องลูก
ค่ะ เรื่องลูกตามที่เขาขอมา
นะคะเดี๋ยวจะช่วยตรวจพิสูจน์ให้นะคะเพื่อที่จะขอสิทธิความเป็นพ่อสองก็คือเรื่องรื้อคดีแต่ตรงนี้ทนายความที่ว่านี่ก็คือทางกรมจะดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายให้ท
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ ทั้งหัมด
้งหมดเลยคุณโรเจอร์ไม่ต้องจ่ายเงินแม้แต่บาทเดียว
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
นะคะโอ้ขอบพระคุณมากๆคราวนี้ต้องมาคุยกับทางทนายเกษมนะคะโดยขั้นตอนที่จะขอตรวจเลือดนะฮะหรือว่า DNA เนี่ยนะฮะ
ครับ
ถึงขั้นไหนแล้วคะคุณโรเจอร์จะได้สบายใจว่าใกล้ความเป็นจริงแล้ว
คือต้องขออนุญาตกลับเรียนว่าผมก็เพิ่งไปพบกับคุณโรเจอร์เมื่อ
ค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะ
ค่ะขั้นตอนต่อไปทำยังไงคะท่านคะ
เมื่อไม่กี่วัน เราตอนนี้เราก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยทำรายงานตรวจสอบข้อเท็จจริงซึ่งก็เป็นแบบทั่วไปของฝ่ายผู้ร้องที่มายื่นที่กองทุนยุติธรรมนะครับ
ค่ะ
ก็คาดว่าตอนนี้ก็ประมาณ 8-90% แล้วนะครับแล้วผมก็ดูพยานหลักฐานที่เป็นข้อจริงควบคู่กันไปด้วยนะครับดังนั้นคาดว่าการที่จะยื่นขอ ให้ศาลสั่งว่าเป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายเนี่ย ผมว่าอีกประมาณไม่เกิน10 วันเนี่ยแหละครับก็คงจะ ยื่นคำร้องต่อศาลได้
แล้วศาลใช้เวลาพิจารณานานไหมคะท่านปกติ
กรณีอย่างนี้ต้องมีการประกาศหนังสือพิมพ์แล้วก็มีการส่งสำเนาคำร้องไปให้กับ
ทางญาติ
ญาติเขาที่ดูแลผู้บุตรผู้เยาว์อยู่นะครับให้เขารับทราบแล้วก็จะคัดค้านประการใดก็มานะครับแล้วก็อาจจะต้องเชิญบุตรผู้เยาว์มาด้วยและได้ยินว่าก็อายุ
ค่ะ
ก็
11 12 ขวบ
11 นะก็คงจะพอที่จะพูดได้อะไรได้นะศาลก็จะได้เรียกมาสอบถามอะไรต่างๆพวกนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ประมาณนั้นนะครับ
ค่ะคราวนี้ในเรื่องของการจัดทนายความไปขอศาลนะหรือคดีนี้ขึ้นมานี่ขั้นตอนโดยหลักการทำยังไงคะ
ประมาณสัก10 วัน ครับ หมายถึงว่าจัดทนายความผมเป็นคนทำเองครับ
เราจัดไปและขั้นตอนตรงนี้จะเป็นยังไงต่อไปคะ
ก็หลังจากผมได้พยานหลักฐานจาก ทางกองทุนยุติธรรมทางกรมคุ้มครองสิทธิ์แล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผมก็จะมาจัดทำคำร้องที่สำนักงานผมนะครับ
ค่ะ
แล้วพอทำเสร็จผมก็จะส่งร่างให้ทางท่านผอ.เนี่ยนะครับได้ตรวจว่าเนี่ยเราพร้อมแล้วเราจะยื่นวันนี้วันนี้ นะครับแล้วก็จะจัดส่งสำเนาคำร้องไปให้ทางส่วนงานให้รับทราบอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็จะมีการรายงานให้ทราบทุกๆเดือนถึงความคืบหน้าของการทำงาน
ค่ะ
นะครับ
แต่ว่าโดยเป็นรูปธรรมว่าเราเตรียมเอกสารเสร็จก็จะต้องส่งไปที่ศาลอย่างนั้นเหรอคะอาจารย์เจษฎา
ใช่ครับต้นฉบับยื่นที่ศาล
โดยขั้นตอน ค่ะ
ครับก็เรื่องนี้คงมี2เรื่องนะครับเรื่องแรกก็เป็นเรื่องของการใช้
ค่ะ
ร้องขอให้เป็นผู้ปกครองเด็กในการใช้อำนาจปกครองเด็กนะครับซึ่งในกระบวนการนี้เนี่ยเนื่องจากผมไม่ทราบว่าตอนเกิดเนี่ยถ้ามีการแจ้งรับรองว่าเขาเป็นพ่อไปแล้วแจ้งชื่อไว้แล้วเนี่ยนะครับและใช้นามสกุลไปเนี่ยมันก็อาจจะทำเรื่องให้ง่ายขึ้นอาจจะช่วยให้ง่ายขึ้นได้เยอะทีนี้อันนั้นก็เป็นการฟ้องรับรองบุตรแล้วก็ขอเป็นผู้ใช้อำนาจปกครองแล้วก็พอได้อำนาจตรงนี้มาปุ๊บเนี่ย
ช่วยได้
เขาก็สามารถเอาเด็กมาอยู่กับเขาได้ นะครับทีนี้กระบวนการนี้เนี่ยพอเวลาฟ้องเนี่ยต้องไปฟ้องที่ศาลเด็ก
ค่ะ
นะฟ้องศาลเด็กแล้วเนี่ยศาลเด็กก็จะส่งให้กับคู่กรณีซึ่งตอนนี้ก็คงอาจจะเป็น
คุณยาย
ยายนะครับซึ่งไปดูแล้วก็ถ้าเขาร้องคัดค้านมาก็คงจะต้องมีการสืบพยานกันแต่ถ้าไม่มีการร้องคัดค้านยอมรับว่าเป็นลูกแล้วก็มีการใช้อำนาจปกครองเนี่ยปัญหามันก็จะไปอยู่ที่การพิจารณาเรื่องการใช้อำนาจปกครอง
ค่ะ
เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยศาลเด็กก็จะมองประโยชน์ของเด็กเป็นหลักเพราะฉะนั้นคุณโรเจอร์จะต้องทำให้ศาลเชื่อได้ว่าอยู่กับคุณโรเจอร์เนี่ยเด็กจะดีกว่า
ค่ะ
นะครับดีกว่าที่จะไปอยู่กับแม่ถ้าแสดงได้อย่างนี้ศาลก็มักจะให้ ใช้อำนาจปกครองได้นะครับ
ค่ะ
แต่เรื่องรับรองเป็นบุตรเนี่ยคงไม่มีปัญหาเท่าไหร่ถ้ายืนยันได้ว่าเป็นพ่อลูกก็คงได้แต่อำนาจปกครองต้องมาดูอีกทีนะฮะว่า
ค่ะแล้ว
ถ้า ดูแลเด็กได้ดีกว่าก็จะให้นะฮะทีนี้อีกประเด็นหนึ่งก็จะเป็นเรื่องทรัพย์สิน
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องทรัพย์สินเท่าที่ฟังดูได้คุยกับคุณโรเจอร์นิดหน่อยก็คือว่าน่าจะเป็นเรื่องของการทำยอม นะฮะปกติการทำยอมเนี่ย เขาจะไม่ดู fact ไม่ดูข้อเท็จจริงเขาก็จะมาดูตรงที่ว่าคู่ความตกลงพอใจกันยุติกันได้ตรงอย่างไร
จะแบ่งกันเท่าไหร่ยังไง
นะฮะแล้วก็ว่ากันไปตามนั้นเพราะนั้นในเรื่องข้อเท็จจริงว่าใครจะเป็นเงินเท่าไหร่เจ้าของยังไงศาลจะไม่ได้ดู
อ๋อ
นะครับดูว่าคุณโรเจอร์กับทางภรรยาตกลงกันแล้วเนี่ยจะแบ่งสมบัติกันอย่างไรนะประเด็นตรงที่คุณโรเจอร์บอกว่าทนายไม่ได้อธิบายให้ฟังให้เข้าใจเนี่ยอันนั้นก็คงเป็นประเด็นที่จะทำให้คุณโรเจอร์มีสิทธิ์ที่จะมีการขอให้เพิกถอนไอ้ตัวสัญญาประนีประนอมแล้วก็มาขอดำเนินกระบวนพิจารณาใหม่อันนั้นก็เป็นกระบวนการไปแต่ว่าปกติเนี่ยเรื่องการเพิกถอนตัวสัญญายอมที่ทำต่อหน้าศาลเนี่ยค่อนข้างจะยาก
ค่ะ
นะครับ
แต่ก็ยังสามารถรื้อได้
ยังทำได้ต้องมีเหตุ
มีสิทธิ์
ที่ทำให้ศาลเชื่อได้ว่า สำคัญผิดในเรื่องข้อเท็จจริงทำให้
ค่ะ
หลงผิดไปแล้วก็ไปทำสัญญายอมอันนั้นก็ไปว่ากันอีกที
เข้าใจค่ะคราวนี้ถามทางพระเดชพระคุณเจ้าท่านเจ้าวาดนะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยทางท่านเจ้าวาดก็รู้เรื่องราวของคุณโรเจอร์นะท่านคิดว่าทางออกที่เหมาะสมควรจะเป็นยังไงคะท่านคะ
ครับ
คือ กรณีของคุณโรเจอร์เนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งที่ น่าสนใจก็คือว่าเขาเองก็ ระหว่างที่ลำบากเนี่ยไม่มีข้าวกินนะ เขาก็ มีสตังค์20 บาทไปขอซื้อข้าว20 บาทได้ไหม ก็พาไปที่ร้านที่เขาไปขอซื้อข้าวกินน่ะแถวแหลมแม่พิมพ์รู้สึกโอ้โหสะเทือนใจว่า ทำไมถึงลำบากขนาดนี้นะเพราะว่ารู้คุยกับเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นโปรแกรมเมอร์ยุคแรกๆตั้งแต่ทำโปรแกรมมีแค่ 2,000 โปรแกรมใน PC นะ
ค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นคนที่มีฝีมือ มีความสามารถนะ
ความสามารถค่ะ
เรามาตกต่ำในประเทศไทย แล้วโดยเฉพาะอย่างนี้ก็คือบ้านเราเป็นเมืองพุทธ
ค่ะ
นะเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันน่าใจหายว่านั่นก็ นี่คือกรณีที่เกิดก็อยากจะเรียกร้องวิงวอนว่าถ้าปัญหาต่างๆเหล่านี้ถ้าเราเริ่มจากความรักนะเริ่มจากความเข้าใจไม่ได้เริ่มจากความโลภนะ
ค่ะ
เพราะว่า ภรรยาของโรเจอร์เนี่ยก็เป็นคนตระกูลดังนะตระกูลมีชื่อสุวรรณรัตน์นะ อาตมาก็ยังนึกเลยว่าคุณพ่วงสุวรรณรัตน์เนี่ยซึ่งเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ย เป็นตระกูลใหญ่ตระกูลหนึ่ง ซึ่งก็ไม่น่าจะมีเรื่องแบบนี้นะอันนี้คือความรู้สึกของอาตมานะเขาไปอยู่ที่วัด <coughs> ที่สำนักปฏิบัติธรรม พระพุทธบาทมณฑปเนินค้อ แล้วเผอิญอาตมาไปสอนกรรมฐานที่นั่น คืออาตมาเคยไปสอนทางต่างประเทศแล้วก็พอจะพูดภาษาอังกฤษได้จำนวนหนึ่งนะก็เลยได้คุยกัน
ก็เลยได้สื่อสารพูดคุยกัน ค่ะ
เขาก็เล่าถึงความลำบากที่เขาเกิดขึ้น
ค่ะ แสดงว่าในกรณีนี้นะฮะท่านเจ้าอาวาสคะคือในแง่ของทางคดีความก็ว่ากันไปแต่ว่าในขณะเดียวกันสิ่งที่น่าสนใจก็คือต้องดูว่าทางครอบครัว นะคะครอบครัวของอดีตภรรยานะคะ จะรักหลานขนาดไหนต้องบอกอย่างนั้นเลยจะรักหลานเห็นใจหลานขนาดไหนเพราะว่าดิฉันค่ะ
คือในประวัติของเขาเนี่ยก็คือหลังจากที่เขามีลูกคนแรกกับภรรยาคนแรกแล้วภรรยาก็ไปมีแฟนใหม่
ค่ะ
แล้วก็คนที่เป็นภรรยาของเขาเนี่ยที่ตายไปเนี่ยก็คือมาเลี้ยงเด็ก มาเลี้ยงลูกเขาคนแรกเนี่ยตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่ขวบ2 ขวบอ่ะ
อ๋อ
ก็หมายถึงว่าครอบครัวเนี้ยเป็นครอบครัวที่ใกล้ชิดกันมาแต่ต้นแล้วอาตมาก็ได้ไปเห็นบ้านที่เขาซื้อไว้เพื่อเป็นที่อยู่ร่วมกันนะเขาเตรียมห้องให้ลูกสาวเตรียมห้องให้แม่ยาย
ค่ะ
เป็นครอบครัวที่มาอยู่ร่วมกันที่พัทยานะ
อื ม
ซึ่งไม่ใช่เขาเป็นคนชั่วร้ายหรือเป็นคนที่นั่นเขาเป็นคนที่
รักครอบครัว
รักครอบครัว
ค่ะ
นี่คืออาตมาเห็นแล้วก็ไปเห็นบ้านที่เขาซื้อไว้6
อืม
ล้านแล้วก็ ตกแต่งมาเป็นล้านกว่าแต่กลายเป็นว่าบ้านหลังนั้นต้องแกะเอาตู้เย็นไปขายต้องเอา
ค่ะ เข้าใจ
air condition ไปขายเพื่อจะได้เงินสัก 2-3 พันบาทมากินข้าว
ค่ะเอาละนี่คือสิ่งที่
ถูกไฟฟ้าก็ถูกตัดอะไรพวกนี้
สะท้อนใจนะคะและในขณะเดียวกันแล้วก็มีเพื่อนนะคะของคุณโรเจอร์ซึ่งมารู้จักกันภายหลังตอนลำบากตอนนี้ลูกสาวของคุณโรเจอร์ก็อยู่กับคุณจรุยาที่ช่วยดูแลอยู่นะคะลูกสาวคุณโรเจอร์เป็นไงคะสบายดีไหมคะตอนนี้
ค่ะก็ สบายดีนะคะทางด้านร่างกายนะคะ พอดี คุณลูกสาวคุณโรเจอร์น้องจีน่านะคะพอรู้ว่าเรามาขอความเป็นธรรมจากตรงนี้น้องก็สบายขึ้นเยอะแต่ ฉันห่วงสุขภาพจิตของน้องจีน่าตั้งแต่เกิดเหตุที่เกิดมาทั้งหมดตั้งแต่ต้นใช่ไหมคะน้องจีน่าไม่ออกจากบ้านเลยแม้แต่สักครั้งเดียวนะคะ
ค่ะ เข้าใจ
ใช่แล้วก็ตลอดเวลาคือว่าที่ผ่านมาน้องจีน่าจะเอาอะไรฉันต้องออกไปหามาให้
เขาอาจจะสะเทือนใจแล้วก็
เขาสะเทือนใจเขาอายเพื่อนว่าทำไมเขาไม่ได้เรียนหนังสือปัจจุบันนี้
ก็ไม่ได้เรียนเลยตอนนี้
ซึ่งน้องจีน่าเรียนอยู่ โรงเรียนสาธิตอุดมศึกษาใช่ไหมคะ
ค่ะเข้าใจ
ค่ะแต่ปัจจุบันเนี้ยคือว่า
นี่ก็คือ
น้องไม่ได้เรียนน้องอายน้องไม่ออกจากบ้านเลย
ค่ะเข้าใจไม่แน่ใจว่ากรมคุ้มครองสิทธินอกเหนือจากช่วยทางข้อกฎหมายแล้วจะช่วยประสานงานหน่วยงานในการเข้ามาให้โอกาสทางการศึกษากับน้องจีน่าประสานกระทรวงศึกษาได้ไหมคะ
ค่ะ
ได้เลยค่ะเป็นหน้าที่อยู่แล้วค่ะเราเมื่อเรารับเมื่อเราประชาชนเดินเข้ามาเนี่ยค่ะสิ่งที่เราจะทำอันแรกคือให้คำปรึกษาเหมือนเชิญท่านเกษมมาเมื่อ 2-3 วัน
แล้วกรณีน้องจีน่าช่วยยังไงขอสรุปนิดนึงค่ะ
ค่ะ แล้ว เสร็จแล้วก็ร้องทุกข์ต่อเลยว่านี่อย่างเงี้ยถือว่ารับเรื่องละค่ะแล้วเราก็ประสานไปค่ะประสานพม.ให้การช่วยเหลือเรื่อง
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายอะไรหรือเงี้ยแล้วประสานช่วงศึกษาเรื่องการศึกษาเราทำมาเยอะแล้วค่ะ
นี่ประสานกำลังจะประสานให้น้องจีน่า
ได้ค่ะ ค่ะอยากจะรับเรื่องไปประสานเลยค่ะ
โอ้ดีมากนะคะตรงนี้อาจจะต้องคุณจรุภาช่วยกล่อมด้วยนะคะน้องเขาจะได้มีสุขภาพจิตดีแต่ว่าโดยภาพรวมตรงนี้ถามอาจารย์เจษฎานะคะว่าถ้าในแง่ของ ทางออกที่น่าจะ ดูเหมาะสมสำหรับครอบครัวนี้ในทางสร้างสรรค์ไม่ใช่ในทางกฎหมายนะอาจารย์ว่ามันมีแนวทางยังไงบ้างครับเผื่อ
ครับที่พระเดชพระคุณท่านได้พูดถึงกันนะครับ
ค่ะ
ว่ามันเป็นเรื่องของอย่าเอาตัวความโลภเป็นตัวตั้งนะครับ ถ้าหากว่าเอาความสัมพันธ์ที่เขามีกันมาแต่เดิมดีๆมาเนี่ยนะฮะผมก็คิดว่าสามารถคุยกันได้เพราะอย่างน้อยที่สุด ทางฝ่ายแม่ยายเขาเนี่ยก็น่าจะรู้ว่าเงินทั้งหมดเนี่ยคือมาจากไหน นะอย่างน้อยที่สุดก็จะต้องควรจะต้องมีปันส่วนบางส่วนเนี่ยให้กับเขาเพื่อเขาสามารถที่จะดำรงชีพได้ส่วนเรื่องหลานเนี่ยผมคิดว่ายังไงเขาก็คงจะรักหลานเขาด้วยเหมือนกันนะครับในขณะเดียวกันเขาก็ต้องรู้ว่านี่ก็คือพ่อเขาเหมือนกันเพราะนั้นจะทำยังไงที่จะทำให้พ่อเขาเองก็สามารถที่จะดูแลลูกเขาได้ด้วยนะครับแล้วก็ยายก็สามารถดูแลลูกเขาได้ด้วยอันนี้เป็นเรื่องที่ดีสำหรับเด็กเองนะครับ
ค่ะ ค่ะในส่วนคุณโรเจอร์เองนะคะณตอนนี้นะคะคือมีความช่วยเหลือต่างๆที่กำลังจะตามมาคุณโรเจอร์อยากจะบอกกล่าวอะไรกับลูกๆไหมที่ชมรายการอยู่ดิฉันว่าเขาอาจจะนั่งดูอยู่ก็ได้นะ
To say something for your daughter
Your brother.
or other thing to the people who watch the television.
I think to say to people far and wide, as it says in a book I read from, that the love of money is the root of all evil. If we own money, never mind. But when the money owns us, when our love is misplaced, we lose track of what's so important.
My daughters, both of my daughters have suffered through this travail. Never mind about me, I'm an old man, okay? You look at me and I look like I'm a Farang, because I am, but I'm Thai inside. Well, the beauty of this great country, the Kingdom of Thailand, is that the government has a backbone. When it comes to the rights and the liberties of the people, the justice in the courtrooms, it is there for the people. Do not despair. Patience, the one who gives us love unconditionally, as a father gives this unconditional love to his sons, his daughters, to his sisters, his brothers. This is the lesson from this. There is room for love each and every day. The love is rained down from the one. Ajahn Suthep has taught me this well. I've been strengthened by the food I've received, by the kindness of those. There have been so many people in the government and on the streets and all that have helped. In my own backyard, in the Amphoe Banglamung, the superintendent of the police, Pungumgap, has helped us from his heart and from his pocket. Not once, but twice. When we did not have food to eat, he reached in. So these are tears of joy, because I know that soon this travail will end. The money is not important. Money is something that you earn as a byproduct of what you do that is right. It is not something to be lusted after, to be taken from others. When it's a love that is misplaced, the love of money, this is the root of the evil.
Yeah.
เงินเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะเงินเขาไม่เป็นห่วงตัวเขาแต่ว่าเขาห่วงลูกเขาสองคนที่ต้องมาทุกข์ทรมานเพราะว่าเหตุเหล่านี้แล้วก็ทางรัฐบาลเขาก็ซาบซึ้งใจที่ช่วยเหลือเขาเหมือนกับเขาตัวเขาเองที่พ่อช่วยเหลือลูกโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆก็เหมือนรัฐบาลที่ช่วยเหลือประชาชนแล้วก็เขาซาบซึ้งใจที่ ท่านพระแล้วก็ท่านผู้กำกับของสถานีตำรวจก็ช่วย ค่ะท่านผู้กำกับสุภชัย ผุยแก้วคำ
Supachai, I realize now I didn't say his name.
ไม่ เป็นไร
He touched me so.
ค่ะผู้ กำกับก็มาช่วย
And as the one touched him,
ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะเขาขอโทษที่ลืมชื่อบอกชื่อไปนะคะค่ะก็คือได้ช่วยเหลือเขาช่วยเหลือประชาชนเมื่อไม่มีอะไรจะกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาซาบซึ้งใจมากค่ะ
ค่ะก็คือโดยหลักการณตอนนี้ก็คือตัวคุณโรเจอร์ก็อยู่ในความดูแลของทางท่านเจ้าว่าช่วยดูแลอยู่นะคะทางกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพก็เดินหน้าเต็มที่นะในความประสงค์สองข้อเขาแต่ผลจะเป็นยังไงก็ว่ากันแต่ว่าอย่างที่อาจารย์เจตบอกนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าหากว่าครอบครัวนะฮะของอดีตภรรยาชมอยู่ก็คงจะอยากให้นึกถึงแง่ของมนุษยธรรมนึกในแง่ของความรักมากกว่านะฮะถ้ารักหลานนะคะอยากให้เขาได้อยู่ใกล้คุณพ่อนะคุณแม่ก็ไม่อยู่แล้วนะฮะนี่ก็มีพ่อก็น่าจะช่วยกันหาทางออกที่ดีที่เหมาะสมให้นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเรื่องนี้นะท่านผู้ชมรายการสถานีประชาชนจะขออนุญาตติดตามความคืบหน้ากับกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพซึ่งดำเนินงานเร็วอยู่แล้วนะฮะดิฉันมั่นใจแล้วก็จะนำมารายงานผลให้กับท่านผู้ชมได้ทราบกันแล้วก็ขอบคุณคุณจารุภาที่เป็นคุณจารุยาที่เป็นมหามิตรนะเขาบอกมิตรแท้มาตอนลำบากนะฉะนั้นทั้งผู้กำกับด้วยก็ดีทุกๆฝ่ายที่มาช่วยเหลือนะคะเอาละค่ะขอบพระคุณอย่างสูงเลยกับนมัสการพระเดชพระคุณเจ้าด้วยค่ะแล้วก็ขอบพระคุณทั้งสี่ท่านด้วยนะคะเอาละค่ะขอบคุณพี่จารุยาด้วยเวลาจำกัดจริงๆ